สิ้นสุดทางรักวงในเผยโต้งปรางยุติความสัมพันธ์ สิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่จับตามองอย่างมากในโลกโซเชียลขณะนี้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคู่ว่าที่บ่าวสาวอย่างนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณและแรปเปอร์หนุ่มโต้ง ทูพี ซึ่งเพิ่งมีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกที่นิวยอร์กไปก่อนที่จะมีข่าวลือเรื่องรักร้าวและฝ่ายชายเคลื่อนไหวผ่านข้อความเหมือนความรักกำลังมีปัญหาพร้อมเขียนข้อความที่แปลเป็นไทยได้ว่าผมรู้สึกซาบซึ้งทุกช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิตและมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปพร้อมกับแท็กหาสาวปรางแต่ฝ่ายหญิงนั้นยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงเป็นเหตุให้หลายคนคาดเดาไปต่างๆนานาว่าทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์ลงแล้วในขณะที่บางส่วนก็มองว่าทั้งคู่ยังรักกันดีถึงไม่ได้ออกมาชี้แจงข่าวลือนี้นั่นเองแต่ทว่าล่าสุดคนในแวดวงการบันเทิงนักข่าวพิธีกรดังบอยทิติพรได้ออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ผ่านรายการเรื่องนี้ต้องถึงบอยโดยได้กล่าวว่าวันนี้พี่บอยจะมาเล่าชัดๆเลยหลังจากทำการบ้านมาค่อนข้างจะเยอะล่าสุดพี่บอยขออนุญาตอย่างตรงไปตรงมาขออนุญาตน้องโต้งขออนุญาตน้องปรางพูดถึงแหล่งข่าวที่ได้รับมาทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งคุณโต้งและฝั่งคุณเลดี้ปางตรงนี้ชัดๆทั้งคู่จบความรักที่ผูกพันกันมาตลอดสิบปีเป็นที่เรียบร้อยถามว่าจบเมื่อไหร่น่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ไปที่นิวยอร์กและคุกเข่าขอแต่งงานหลังจากนั้นหกเดือนความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอนใช้คำว่ากรณีโต้งและปางหยุดยืนตกลงและหันหลังให้กันแบบอย่างรักอย่างผูกพันทั้งคู่จบกันด้วยดีแม้ว่าฝ่ายชายจะมีความรู้สึกที่อยากจะยื้อความรักกับฝ่ายหญิงอยู่บ้างแต่ว่าหลายๆสาเหตุและหลายๆเหตุผลก็ทำให้ทั้งคู่ยอมจบความสัมพันธ์ทำไมพี่บอยถึงพูดว่ายอมจบความสัมพันธ์เพราะล่าสุดฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลเป็นภาษาอังกฤษใครที่ได้อ่านข้อความภาษาอังกฤษที่โพสต์ก็ต้องบอกว่านี่คือการเดินทางที่มาถึงบทอวสานในหน้าสุดท้ายและเป็นบรรทัดสุดท้ายของความรักของทั้งคู่แล้วฟันธงและพูดชัดๆว่าหลังจากเช็คข่าวทั้งจากคุณโต้งและเช็คข่าวจากฝั่งเลดี้ปางต้องยอมรับว่าไม่ได้มีใครบอกเลิกใครและไม่ได้มีใครทำร้ายใครแต่ต่างฝ่ายต่างจับมือตกลงในการที่จะหันหลังและเริ่มต้นชีวิตใหม่ของแต่ละคนโดยที่ไม่มีอะไรค้างคาและบาดหมางหัวใจกันถ้าจะให้พูดแบบชาวบ้านก็คือจบกันด้วยดีซึ่งหลังจากที่พิธีกรชื่อดังได้เผยแพร่เรื่องราวนี้ออกไปก็สร้างความตกใจให้กับแฟนๆที่ยังคงคาดหวังถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่ไม่น้อยแต่อย่างไรหลายคนก็แสดงความเสียใจและเสียดายกับเส้นทางรักของทั้งคู่ตลอดสิบปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมากแต่ส่วนใหญ่ก็พร้อมเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่และแสดงความยินดีกับเส้นทางใหม่ของแต่ละคนด้วยเช่นกัน